ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสะพานบุญchannel อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม หลังจากที่หวยออกวันที่ 16 แล้วก็เฉียดฉิวคิ้วขนไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันความฝันเจ้าของกับฝันได้อยู่ พ.ศ. อัน 513 ของที่ฝันเกี่ยวน้องเขาว่าเสียชีวิต แต่ว่าอายุเขาก็ 50 ย่าง 51 เนาะค่ะเนาะ ก็เข้าอยู่ซ้ำพ่อฝันดีว่าซั่น บัดยามซื้อมันเอาโชคเอาลาภมันเอาแต่ 50 มันบ่เอา 51 50 ก็เลยพลาด บ่เป็นหยังค่ะ งวดหน้าฝันเอาใหม่ อันบ่ว่ากันเนาะ ความชอบของไผของมันเนาะค่ะ ท่านที่สนใจอยากติดตามคลิปต่อๆ ไปก็ยังสิมีโอกาสอยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ที่เอารูปงัวรูปอันนี้ลงก็คืออัน ถ้าทำวิดีโอนะคะ บ่ได้ถ่ายภาพสดนะคะ ก็เลยเอารูปงัวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ สดๆ ถ่ายฝนตกรินได้งัวก็ได้ มันก็เป็นโชคเป็นลาภอยู่ฝันนั่น ฝันดีอยู่ค่ะ แต่มันซื้อบ่เบิดคือว่านั่นนะ โชคลาภดวงวาสนา มันบ่พร้อมกัน มันบ่เท่ากันเนาะค่ะ แล้วแต่ แล้วก็เอาไว้คลิปหน้าเนาะค่ะ งวดหน้าเนาะ แก้มือใหม่ค่ะท่านผู้ชม มันบ่หล้าบ่สวยดอกเนาะ อันแต่ว่าผู้ที่เพิ่นถูก เพิ่นอันนั้นก็มีอยู่ แต่ว่าเว้าเรื่องฮานอยก็ เข้าแต่ทะเบียนรถเจ้าของเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่ได้ซื้อดอก เพราะว่าบ่ได้ฝันเกี่ยว อันนี้มาทักทายท่านผู้ชมหลังหวยออกนะคะ เจ็บหลายเติบอยู่ค่ะ ท่านผู้ชมผู้ใดถืกแน่ก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดได้โชคได้ลาภ แต่ว่าคันหมุนอัน 513 อันก็สิถืกอยู่ แต่ว่าเอาแต่ 13 กับ 50 เอา พ.ศ. กับอายุเนาะ อายุก็ 50 เต็มแล้ว มันก็ต้องย่าง 51 แต่ว่าเอาบ่เบิดนั่นนะ บ่คิดว่าสิซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ ฟันธงโพดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ สั้นๆ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ มารับชมและกดติดตาม